ค่าตัว หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์ของเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซ หลายๆคนน่าจะสัมผัสและรู้สึกได้แล้วนะครับว่ามันไม่ได้แพงเลยจริงๆ หากคุณดูจากโปรไฟล์ที่พี่แกสร้างไว้นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เอ็นโซ่ เฟร์นันเดซถือเป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆ เป็นเบอร์ต้นๆของเชลซี มีคำชื่นชมเกิดขึ้นในทุกๆนัดของเขากับบทบาทในแผงมิดฟิลด์ที่มีความโดดเด่นมากๆ และวันนี้ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทครับ จะพาไปรู้จักกับเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซให้มากยิ่งขึ้น และก่อนรับฟังครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ เอ็นโซ่ เฟร์นันเดซนะครับถือเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวกลางที่ยืนต่ำคล้ายกับเป็นผู้เล่นเบอร์หก บทบาทของเขาไม่ใช่ตัวที่เน้นตัดเกมเป็นหลักครับ แต่ก็จะเน้นที่การวางบอลยาวจากแนวลึกมากกว่าซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะมีความแม่นยำสูงและหวังผลได้มากเลยทีเดียว พอมาปีนี้เนี่ยเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซดูเหมือนว่าจะมีออร่ามากขึ้นครับ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่พาเชลซีเปิดบ้านไล่ถล่มน้องใหม่อย่างลูตันทาวน์ไป สามต่อศูนย์ กับบทบาทที่เปลี่ยนไปครับ ซึ่งมีส่วนร่วมและมีอิทธิพลกับเรื่องเกมรุกมากขึ้นแบบเห็นได้ชัด เขาเป็นผู้เล่นเบอร์แปดครับหนึ่งในเรื่องราวที่เราพูดคุยกันตอนเจอกันกับเรื่องตำแหน่งของเขา เราถามเขาว่าเขารู้สึกสบายใจยังไง และพูดถึงศักยภาพของเขา เขาเป็นผู้เล่นที่จำเป็นต้องได้รับอิสระครับ เขาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพในการทำแอสซิสต์และโอกาสยิงจากนอกกรอบเขตโทษ นี่คือสิ่งที่กุนซือมาริโซ โปเชติโน่เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปหมาดๆกับสื่อดังอย่าง Sky Sports ถึงการยนโฉมใหม่ให้กับเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซ และตอนนี้เขาคือผู้เล่นเบอร์แปดที่เรารู้จักในฐานะตัวเชื่อมเกม ซึ่งตำแหน่งสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนครับ แต่ก็มีความเป็นผู้เล่นเบอร์สิบด้วยเช่นกัน เกมล่าสุดในระบบ สาม สี่ สาม เนี่ยเดิมทีตำแหน่งของเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซจะเป็นคู่มิดฟิลด์กับคอนอร์ กาลาเกอร์ แต่ในเกมล่าสุดเนี่ยเอ็นโซ่ประจำการอยู่ในแนวรุก โดยยืนอยู่หลังกองหน้าอย่างนิโคลัสแจ็กสันในลายเดียวกับราฮีมสเตอร์ลิง พอมีมอยเซสไคเซโดมาแทนที่ในตำแหน่งคู่กลาง มันก็เลยทำให้เอ็นโซ่ เฟร์นันเดซได้อิสระในการเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมรุกแบบเต็มตัวเลย ไม่ต้องมาห่วงหรือพะวงเรื่องแนวหลังต่อไป ในเกมดังกล่าวครับเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซมีการสร้างสรรค์โอกาสที่มากขึ้นยิ่งกว่าเก่า มีการผ่านบอลสำเร็จ หกสิบ จาก หกสิบสี่ ครั้ง คิดเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่อันตรายของศัตรูครับ ยี่สิบสาม ครั้ง และทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นจังหวะต่อไปได้อีกถึง เก้า ครั้ง มีการจ่าย killer pass สำเร็จถึง สอง ครั้งนะครับ วางบอลยาวสำเร็จ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากโอกาส เก้า ครั้ง และแม่นยำได้ถึง แปด ครั้ง ประตูตอกฝาโลงลูกที่สามเนี่ยพี่แกก็โชว์เซนส์บอลครับและวิสัยทัศน์ที่เหลือร้ายครับโดยการรับบอลยาวจากจังหวะเดียวจากแนวหลังนะครับก่อนจะแต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ดกบอลยาวต่อให้ราฮิมเซอร์ลิง จากนั้นก็ปาดมาให้แจ็คสันเนี่ยซัดจ่อๆไม่เหลือครับ นี่เป็นเป็นจังหวะที่บ่งบอกถึงความเป็น master class อย่างแท้จริงของเอนโซ นอกจากนี้ครับแกยังมีสถิติในการครองบอลชนะมากที่สุดในเกมที่ เจ็ด ครั้ง มีโอกาสยิงถึง สี่ ครั้ง และมี สอง ครั้งไปชนเสาชนคาน มิฉะนั้นจะเป็นประตูแรกของเขากับเชลซี ซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ แต่น่าเสียดายเนี่ยที่มันไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้เอ็นโซ่ เฟร์นันเดสเนี่ยหลายๆคนมั่นใจว่าเดี๋ยวประตูแรกของเขาเนี่ยมาแน่นอนครับ และก็จะมาแบบเรื่อยๆอีกด้วย เช่นเดียวกับสถิติการทำแอสซิสต์ ก็น่าจะแข่งขันกับพวกเจมส์แมดิสันและอีกหลายๆคนได้เหมือนกันนะฮะ ที่เชลซีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลเฉลี่ยมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเกมกับลูตัน โอกาสยิง สิบสาม ครั้ง มีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสที่มากมาย แน่นอนฮะคนที่ได้รับความดีความชอบก็ต้องมีชื่อของเอ็นโซ่ เฟร์นันเดสอย่างไม่ต้องสงสัยเลย และหลังผ่านไป สาม นัดใน Premier League เอ็นโซ่เนี่ยมีสถิติจ่ายบอล key pass สำเร็จ แปด ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในลีกครับ และวางบอลยาวแม่นยำที่สุดอีก ยี่สิบสอง ครั้ง ก็มากเป็นที่สุดเบอร์หนึ่งของทีมเช่นกัน ก็ต้องบอกเลยครับว่าค่าตัวร้อยกว่าล้านกับดีกรีแชมป์โลกกับอาร์เจนตินาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แฟนเชลซีผิดหวังเลยจริงๆนะครับ ตอนนี้เราสามารถพูดได้เต็มปากครับว่าเอ็นโซ่ เฟร์นันเดสได้กลายเป็นแข้งระดับซูเปอร์สตาร์แล้วแบบเต็มตัวนะครับ เขาคือนักเตะที่มียอดพรีออเดอร์สั่งเสื้อมากที่สุดในทีม ต่อให้ไม่ใช่แฟนเชลซีครับ แต่เชื่อว่าคุณจะต้องตกหลุมรักผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอน จากสิ่งที่เขาวาดลวดลายบนสังเวียนฟลอยา และสิ่งที่คุณได้เห็นตอนนี้มันคือเอ็นโซ่ เฟร์นันเดสในร่างทองของจริง และนี่ครับคือเรื่องราวของเอ็นโซ่ เฟร์นันเดสครับ กับบทบาทที่เปลี่ยนไป เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับ กับฟอร์มของเอ็นโซ่ เฟร์นันเดส แล้วก็ชื่นชอบเขามากขนาดไหน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและบอกกันได้ครับ แล้วก็รับฟังคลิปนี้แล้วถ้าชอบครับ จะสนับสนุนด้วยการ Super Sticker Super Thanks ก็จะขอบคุณแฟนๆมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราติดตามกันในตอนต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ